4 ของสาเหตุต้อเนื้อที่มักจะขึ้นที่หัวตา ข้อแรกก็คือการหักเหของแสงค่ะ คือแสงเนี่ยเวลาที่มันมาเข้าด้านข้างใช่ไหมมันจะเกิดการรวมแสงของกระจกตา แล้วก็ไปตกมากที่สุดที่บริเวณหัวตา ซึ่งแสงเหล่านั้นนะไม่เพียงแต่เป็น UV เท่านั้นนะคะ ก็ยังจะเป็นแสงสีน้ำเงินด้วยทำให้บริเวณหัวตาเนี่ยพบมากกว่าหางตา ข้อที่ 2 ก็คือว่าตรงหางตาของเราเนี่ยขนตามันมักจะยาวกว่าพอมันยาวกว่าแล้วเนี่ยมันก็สามารถที่จะกรองแสงได้ด้วย พร้อมกับกรองฝุ่นได้ด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยขนตาก็จะเป็นด่านป้องกันให้เรานะคะ โดยเฉพาะด้านข้างเนี่ยมันก็เยอะกว่าทำให้ต้อเนื้อเนี่ยเหมือนเป็นด้านหัวตามากกว่า ข้อที่ 3 ค่ะ คือเวลาที่น้ำตาไหลใช่ไหมคะรูท่อน้ำตาเนี่ยมันจะอยู่ที่หัวตาค่ะ การไหลของน้ำตาเนี่ยมันก็เป็นการชะเอาฝุ่นเอาการอักเสบออกไปเพื่อที่จะระบายออกจากตา พอมันไปกองกันอยู่ที่หัวตาเพื่อจะลงรูท่อน้ำตาเนี่ยมันก็ทำให้ตรงบริเวณตัวหัวตาเนี่ยมีการอักเสบมากกว่า เส้นเลือดที่บริเวณหัวตาจะมีมากกว่าที่บริเวณหางตาค่ะ ตัว ciliary artery เป็นเส้นเลือดที่อยู่ที่ของตาเรานะคะ โดยหัวตาเนี่ยจะมี 2 เส้น แล้วหางตาจะมี 1 เส้น เวลาที่มันมีการอักเสบเกิดจากเส้นเลือดหรือว่าเส้นเลือดแบบขยายตัวแดงขึ้นมาเนี่ย หัวตาเนี่ยก็เลยมีการอักเสบมากกว่าหางตาค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ไปให้คนที่เป็นต้อเนื้อ สวัสดีค่ะ